ล่าสุดครับคุณผู้ฟังฮุน มาเน็ตหรือน้าหงอกบีบน้ำตาด้วยคะแนนสงสารออกสื่อ ดูแล้วแกน่าจะเครียดหนักนะครับผมหงอกทั้งหัวเลย และผู้ว่าสระแก้วซัดกลับผู้ว่าบันเตียเมียนเจยของเขมรยื่นคำขาดอย่ามัวแต่เล่นละคร แล้วก็ไปต่อกันที่ความสัมพันธ์ของทัพไทยกับทัพลาว ที่ล่าสุดแม่ทัพภาค 2 ได้มีการต้อนรับนายพลจากลาวชื่นมื่นกันสุดๆ และอีกเรื่องที่ต้องบอกว่าเขมรหนีตายรายวันอดอยากไม่มีจะกิน สุดท้ายลักลอบเข้าไทย และต้องเจอกับอะไรกันแน่หลังโดนจับครับ
ฝั่งเขมรเขาออกมาพูดโจมตีเราอีกแล้วค่ะ ผู้ว่าเขาว่าอย่างไรบ้างคะ
เรื่องนี้เมื่อวันที่ 20 กันยายน ปี 2568 นายอุมเรียตรี ผู้ว่าราชการจังหวัดบันเตียเมียนเจยของเขมร ออกมาสัมภาษณ์กับสื่อบ้านเขาเลย กล่าวหาว่าฝ่ายไทยเราเนี่ยไม่สนใจผลการประชุม GBC และ RBC ที่เคยคุยกันไว้ แถมยังบอกอีกว่าไทยเรามุ่งมั่นจะรุกรานดินแดนเขมร ทั้งที่ประชาชนเขาคัดค้าน และเขายังพานักข่าวต่างชาติลงพื้นที่พอไปเช็คดูจริง ๆ แล้วที่เขาอ้างว่าเป็นนักข่าวต่างชาติ จริง ๆ ก็เป็นฝรั่งที่อาศัยอยู่ในพนมเปญนั่นแหละ แล้วก็ทำงานเป็นนักข่าวภาคภาษาอังกฤษให้กับสำนักข่าว EAC News ซึ่งก็เป็นสื่อของเขมรเอง ไม่ใช่นักข่าวจากสำนักข่าวระดับโลกที่ไหนเลย เป็นการจัดฉากเพื่อสร้างภาพให้ดูน่าเชื่อถือเท่านั้นเองครับ
ว่าแล้วค่ะ หน้าตาดูเมาๆอยู่เหมือนกันนะคะ
<laughs> คือก่อนหน้านี้ผู้ว่าบันเตียเมียนเจยเขาก็ยื่นข้อเสนอมาให้เราหลายข้อเลยล่ะ ข้อแรกเลยเขาขอให้คงสภาพเดิมไว้ คือยึดตามข้อตกลงเมื่อวันที่ 28 กรกฎาคมปี 2568 แล้วก็อ้างผลการประชุม GBC กับ RBC ที่ผ่านมา บอกว่าอยากขยายปัญหาให้รอคณะกรรมาธิการชายแดนร่วมหรือ JBC ของสองประเทศตัดสินในอนาคต เขาอ้างกฎหมายระหว่างประเทศอ้าง MOU ปี 2543 กับ TOR ปี 2546 บอกให้ไทยเราต้องยอมให้คนเขมรที่รุกล้ำเข้ามาเนี่ยกลับเข้ามาในพื้นที่เดิมของเขาได้ แล้วยังจะให้เรารื้อถอนลวดหนามพาสแลนยางรถยนต์ที่เราเอาไปวางป้องกันไว้ออกให้หมดด้วย
โอ้โห
มีอีกครับ เขาขอให้ฝ่ายไทยเราหยุดการกระทำทุกอย่าง เช่นห้ามติดตั้งรั้วลวดหนามเพิ่ม ห้ามออกเอกสารสิทธิที่ดิน ห้ามทำลายบ้านเรือนหรือทรัพย์สินของคนที่มาอยู่ติดรั้วของเรา และห้ามทำอะไรก็ตามในพื้นที่ที่ JBC ยังตกลงกันไม่ได้ แต่สรุปง่ายๆคือเขาจะให้เราอยู่เฉยๆ ปล่อยให้คนของเขารุกล้ำเข้ามาสร้างข้อเท็จจริงใหม่ในพื้นที่ แล้วก็ใช้การเจรจามาทำให้การรุกล้ำนั้นกลายเป็นเรื่องถูกกฎหมายไปซะอย่างนั้นแหม่
แล้วผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วของเราตอบกลับไปว่ายังไงบ้างคะ
ผู้ว่าเราก็โต้กลับทันทีครับ วันที่ 20 กันยายน จังหวัดสระแก้วออกแถลงการตอบกลับไปแบบหนังคนละม้วนเลย ข้อแรกท่านผู้ว่าของเรายื่นคำขาดไปเลยว่า ขอให้ประชาชนชาวเขมรที่รุกล้ำเข้ามาในพื้นที่ชายแดนจังหวัดสระแก้ว ทุกพื้นที่อพยพออกไปให้หมดภายในวันศุกร์ที่ 10 ตุลาคมปี 2568 ไม่มีการมาขอคงสภาพเดิมอะไรทั้งนั้น ที่ของเราคุณต้องออกไป
ชัดเจนมากค่ะ
แถลงการข้อที่ 2 ระบุชัดเจนว่าถ้าหากจังหวัดบันเตียเมียนเจยไม่ปฏิบัติตามข้อเสนอ 8 ข้อที่ฝั่งไทยเราเคยเสนอไปก่อนหน้านี้ จังหวัดสระแก้วจะแจ้งเรื่องนี้ในการประชุม RBC ที่จะมีขึ้น แล้วหลังจากนั้นจะไม่มีการเจรจาในระดับจังหวัดอีกต่อไป เป็นการตัดบทเลยว่าเรื่องนี้มันไม่ใช่เรื่องระดับท้องถิ่นที่จะมาต่อรองกันได้อีกแล้ว แต่มันเป็นเรื่องของอธิปไตยระดับชาติ ต้องไปคุยกันในเวทีที่ใหญ่กว่านี้ เป็นการยกระดับเกมปิดประตูไม่ให้เขาใช้เวทีระดับจังหวัดมาสร้างความชอบธรรมให้กับการรุกล้ำของตัวเอง
ค่ะ
ข้อสุดท้ายก็เป็นการตอกฝาโลงเลยครับ จังหวัดสระแก้วประกาศกร้าวว่าเราพร้อมที่จะดำเนินการอย่างเด็ดขาดตามกฎหมายของราชอาณาจักรไทย กับใครก็ตามที่มารุกล้ำอธิปไตย มาทำลายหรือขโมยทรัพย์สินของทางราชการ หรือมาทำร้ายเจ้าหน้าที่และคนไทยในแผ่นดินไทย เราจะใช้กฎหมายจัดการเต็มรูปแบบไม่มีการเกรงใจกันอีกแล้ว ซึ่งก็ทัพภาคที่ 1 ได้ประกาศไว้แล้วนะครับ ตอนนี้ก็รอแค่เขมรมาปลวนอย่างเดียว
รอชมเลยค่ะ
ส่วนล่าสุด 20 กันยายน ตอนประมาณเที่ยง 40 นาที เจ้าหน้าที่ของเราได้เคลื่อนย้ายรถฉีดน้ำแรงดันสูงหรือรถจีโน่เข้าไปประจำการที่บริเวณบ้านหนองย่าแก้วอำเภอโคกสูง จังหวัดสระแก้วและเป็นที่เรียบร้อย พร้อมเสิร์ฟให้เขมรได้อิ่มกันเต็มที่อย่างแน่นอน ถ้าเขมรหิวขึ้นมาผมรับรองว่ารถจีโน่เอาอยู่ เรื่องต่อมาขอมาที่พื้นที่ของกองทัพภาคที่ 2 คือล่าสุดมีรายงานว่าชุดเก็บกู้และทำลายวัตถุระเบิดที่ 2 ของกองทัพเรือ ได้เข้าไปปฏิบัติภารกิจเก็บกู้ทุ่นระเบิด ที่ฐานปฏิบัติการยอดภูมะเขือ ภารกิจหลักก็คือเข้าไปเคลียร์พื้นที่ทำให้เส้นทางลาดตระเวนปลอดภัยสำหรับกำลังพลของเรา แล้วผลการปฏิบัติงานเป็นยังไงบ้างคะ จากการเข้าตรวจสอบพื้นที่เจ้าหน้าที่ได้ทำการเจาะเส้นทางกว้าง 1 เมตร เป็นระยะทางรวม 346 เมตรทำให้เกิดพื้นที่ปลอดภัย 346 ตารางเมตร ในระหว่างปฏิบัติภารกิจก็ได้ตรวจพบวัตถุระเบิดจริง ๆ ด้วย เป็นกระสุนขนาด 40 มิลลิเมตร 1 นัด แล้วก็ยังมีพวกเศษโลหะกับสิ่งกีดขวางอย่างพวกขวากอีกจำนวนมาก ซึ่งของพวกนี้อันตรายมาก ถ้าทหารเราเผลอไปเหยียบเข้าก็อาจจะบาดเจ็บหรือเสียชีวิตได้เลย การเข้าไปเคลียร์พื้นที่ของหน่วยนี้จึงสำคัญมากๆ
ช่วงนี้เห็นกองทัพเรือมาช่วยบนบกเยอะเลยนะคะ
นี่แหละคือประเด็นที่น่าสนใจ คือในปัจจุบันเนี่ยการมอบหมายภารกิจของกองทัพจะมองที่ขีดความสามารถเป็นหลัก ไม่ได้ยึดติดว่าเหล่าทัพไหนต้องทำงานที่ไหนเท่านั้น ซึ่งหน่วยทำลายล้างวัตถุระเบิดหรือ EOD ของกองทัพเรือเนี่ยเขามีความเชี่ยวชาญเรื่องวัตถุระเบิดสูงมาก เพราะเขาฝึกฝนมากับการเก็บกู้ทุ่นระเบิดในทะเล การจัดการกับอาวุธบนเรือรบ ซึ่งมันเป็นทักษะเฉพาะทางที่ซับซ้อน ทักษะพวกนี้สามารถเอามาปรับใช้กับภารกิจเก็บกู้ทุ่นระเบิดบนบกได้เลย กองทัพก็เลยเลือกหน่วยที่ดีที่สุดสำหรับงานนี้ โดยไม่เกี่ยงว่าเขาจะมาจากกองทัพบก เรือหรืออากาศ นี่คือความยืดหยุ่นและประสิทธิภาพของการทำงานแบบบูรณาการ
อ๋อค่ะ แล้วเห็นล่าสุดฮุนมาเน็ตมีภาพที่เขาดูเคร่งเครียด ผมหงอกเต็มหัว แถมภรรยาก็ร้องไห้เรื่องนี้เป็นยังไงคะ
โอ้โห คือละครฉากใหญ่เลยแหละ ผู้นำเขมรฮุนมาเน็ตเนี่ยเขาพยายามสร้างภาพลักษณ์ของตัวเองอย่างหนักเลยครับ ทีมงานของเขาก็ช่วยกันปั่นกระแส ว่าที่ท่านผู้นำผมหงอกขาวโพลนเนี่ยเป็นเพราะทำงานหนัก แบกรับความฝันของชาวเขมรกว่า 17 ล้านคนเอาไว้ แล้วก็มีภาพที่เขาไปปรากฏตัวด้วยใบหน้าเศร้าๆ พร้อมกับภรรยาที่หลั่งน้ำตา ตอนไปเจอกับครอบครัวของทหาร 18 นายที่ถูกเราจับเป็นเชลยศึก
ฟังดูเหมือนพยายามเรียกคะแนนสงสารเลยค่ะ
ใช่เลยแหละครับ ในขณะที่เขาแสดงละครดราม่าเรียกคะแนนสงสารเนี่ย ความเป็นจริงก็คือรัฐบาลของเขากำลังถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักจากทั่วโลก ทั้งเรื่องการกดขี่ฝ่ายตรงข้ามทางการเมือง ปัญหาทุจริตคอร์รัปชันที่แก้ไม่ได้ โดยเฉพาะเรื่องแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่ใช้เขมรเป็นฐานใหญ่ และก็การที่ประชาธิปไตยในประเทศถดถอยลงเรื่อยๆ เขาเลยต้องใช้ความขัดแย้งชายแดนเป็นเครื่องมือเบี่ยงเบนความสนใจของคนในประเทศ ให้คนหันไปเกลียดศัตรูภายนอกอย่างไทย แทนที่จะมาตั้งคำถามกับความล้มเหลวในการบริหารประเทศของตัวเอง ผมที่งอกหรือน้ำตาที่ไหลออกมามันก็ดูเป็นแค่อุปกรณ์ประกอบฉากในการแสดงครั้งนี้เท่านั้นเองครับ
แล้วเรื่องที่เขาอ้างว่ารบชนะไทยยึดปราสาทตาควายได้เบ็ดเสร็จนี่แหละคะจริงเท็จแค่ไหน
นั่นก็เป็นส่วนหนึ่งของโฆษณาชวนเชื่อของเขาเหมือนกัน เขาป่าวประกาศในประเทศว่าสามารถสั่งสอนทหารไทย และยึดปราสาทตาควายได้เบ็ดเสร็จ แต่ในความเป็นจริงโฆษกกองทัพบกของเราออกมายอมรับอย่างตรงไปตรงมาว่า เรายังไม่สามารถควบคุมพื้นที่ตรงนั้นได้100%จริง เพราะมันมีข้อจำกัดในการปฏิบัติการหลายอย่าง แต่ก็ยืนยันว่าพื้นที่ไม่ได้ถูกยึดครอง และเราสามารถขยายพื้นที่ควบคุมได้มากขึ้นกว่าเดิม แถมยังมีรายงานอีกว่าหลังจากที่ทหารเขมรเข้าไปตั้งฐานที่มั่น ตัวปราสาทกลับถูกทิ้งร้าง จนมีสภาพทรุดโทรมเต็มไปด้วยขยะ มันไม่ใช่ภาพของชัยชนะที่สวยหรูอย่างที่เขาพยายามป่าวประกาศเลยแม้แต่น้อยครับ
อ่า
มาต่อกันอีกเรื่องที่ถือว่าเป็นข่าวดี สถานการณ์กับลาวเนี่ยมันตรงกันข้ามกับเขมรแบบหน้ามือเป็นหลังมือเลยครับ ความร่วมมือทางทหารระดับสูงระหว่างไทยกับลาวดำเนินไปอย่างราบรื่น และแข็งขันมาก ล่าสุดเมื่อวันที่ 18 กันยายน ปี 2568 พลตรีวันทองบุตตะวงศ์ซึ่งเป็นถึงรองหัวหน้ากรมใหญ่เสนาธิการกองทัพประชาชนลาวพร้อมคณะ ก็ได้เดินทางมาเยือนกองบัญชาการกองทัพภาคที่ 2 ของเราที่จังหวัดอุดรธานีเลย
เป็นการเยือนเพื่อกระชับความสัมพันธ์เหรอคะ แล้วเขาคุยกันเรื่องอะไรกันบ้าง
ใช่ครับ เป็นการมาเพื่อกระชับความสัมพันธ์แล้วก็ความร่วมมือโดยเฉพาะเลย โดยมีพลโทบุญสินพาดกลามแม่ทัพภาคที่ 2 เราให้การต้อนรับ ทั้งสองฝ่ายได้หารือกันถึงความร่วมมือในการทำงานร่วมกัน ซึ่งที่ผ่านมาก็เป็นไปด้วยดีมากทำให้ชายแดนไทยเรามีความสงบเรียบร้อย มันแสดงให้เห็นว่ากลไกการพูดคุยที่เรามีอยู่เนี่ยมันใช้การได้ดี ถ้าหากมีความตั้งใจจริงจากทั้งสองฝ่าย ไม่เหมือนกับฝั่งเขมรที่พยายามจะใช้กลไกพวกนี้มาบิดเบือนเพื่อประโยชน์ของตัวเอง
แล้วความร่วมมือที่เป็นรูปธรรมกับลาวเนี่ยมีอะไรบ้างคะที่ทำให้ความสัมพันธ์ของเราดีขนาดนี้
มีหลายด้านมากครับ แล้วก็เป็นเรื่องที่ทันสมัยตอบโจทย์ปัญหาในปัจจุบันจริง ๆ ไม่ใช่เรื่องความขัดแย้งในอดีตเลย ประเด็นหลักๆ ที่เราร่วมมือกันก็มีตั้งแต่การต่อต้านยาเสพติด ที่มีการแลกเปลี่ยนข่าวสารกันอย่างใกล้ชิด เพื่อสกัดกั้นการลักลอบขนยา เรื่องอาชญากรรมข้ามชาติ โดยเฉพาะแก๊งคอลเซ็นเตอร์ ซึ่งฝ่ายไทยเราชื่นชมรัฐบาลลาวมากที่ช่วยปราบปรามอย่างจริงจังในเขตเศรษฐกิจพิเศษสามเหลี่ยมทองคำ นอกจากนี้ก็ยังมีความร่วมมือด้านสิ่งแวดล้อม อย่างการแก้ปัญหาหมอกควันข้ามแดน การเตือนภัยน้ำท่วม ไปจนถึงโครงการที่สร้างความสัมพันธ์ระดับชาวบ้านอย่างหมู่บ้านเข้มแข็งคู่ขนาน และการปลูกป่าอาเซียนร่วมกัน
เป็นความสัมพันธ์ที่สร้างสรรค์มากเลยนะคะ นอกจากปัญหาความมั่นคงแล้ว อีกปัญหาใหญ่ที่ชายแดนก็คือเรื่องแรงงานลักลอบเข้าเมือง ล่าสุดก็มีข่าวจับกุมได้อีกแล้วใช่ไหมคะ
โอ้โห เรื่องนี้เรียกว่ามีไม่พักกันแต่ละวัน เมื่อวันที่ 19 กันยายนปี 2568 ที่ผ่านมา กองกำลังบุรพาร่วมกับหน่วยเฉพาะกิจอรัญประเทศและทหารพราน ได้เข้าจับกุมแรงงานชาวเขมรจำนวน 13 คน เป็นผู้ชาย 8 คน ผู้หญิง 5 คน ขณะที่กำลังซ่อนตัวอยู่ในไร่อ้อยที่อำเภออรัญติดประเทศจังหวัดสระแก้ว สอบสวนและคำให้การของพวกเขาทั้งหมดให้การเหมือนกันว่า ที่เขมรตอนนี้หางานทำยากมาก โดยเฉพาะคนอย่างพวกเขาที่ไม่มีวุฒิการศึกษา และไม่มีเส้นสาย แทบจะไม่มีโอกาสได้งานดีๆเลย ความสิ้นหวังนี่มันบีบให้พวกเขาถึงยอมจ่ายเงินให้นายหน้าคนละ 5,000 ถึง 5,500 บาท เพื่อเสี่ยงตายข้ามมาทำงานก่อสร้างที่จังหวัดชลบุรี ถึงจะรู้ว่ามันผิดกฎหมายก็ตาม
เอ๊ะแต่พอถูกจับแล้วชะตากรรมของพวกเขาจะเป็นยังไงต่อไปคะ จะถูกส่งตัวกลับเลย หรือว่าแค่เสียค่าปรับแล้วก็ปล่อยให้มาทำงานในไทยได้
นี่เป็นคำถามสำคัญเลย และคำตอบก็คือมันไม่ใช่แค่จ่ายค่าปรับแล้วจบ แต่มันเป็นกระบวนการทางกฎหมายที่ชัดเจนและมีหลายขั้นตอนมาก ขั้นตอนแรกเลยก็คือเมื่อถูกจับกุมแล้ว พวกเขาจะถูกส่งตัวไปให้พนักงานสอบสวนที่สถานีตำรวจในพื้นที่ อย่างในกรณีนี้คือสภ.คลองน้ำใส เพื่อดำเนินคดี ข้อหาหลักๆ เลยคือความผิดตามพระราชบัญญัติคนเข้าเมือง พศ 2522 ฐานเข้าเมืองโดยผิดกฎหมาย ซึ่งโทษตามกฎหมายคือจำคุกไม่เกิน 2 ปี และปรับไม่เกิน 20,000 บาท จากนั้นเรื่องก็จะถูกส่งฟ้องศาล ศาลก็จะพิจารณาและมีคำพิพากษา ซึ่งส่วนใหญ่มักจะเป็นโทษปรับ
แล้วหลังจากจ่ายค่าปรับแล้วล่ะคะ เขาจะได้ทำงานต่อไหมคะ
ไม่ได้ครับ นี่คือขั้นตอนสุดท้ายที่สำคัญที่สุด หลังจากกระบวนการทางศาลเสร็จสิ้น ไม่ว่าจ่ายค่าปรับหรือรับโทษจำคุกแล้วก็ตาม พวกเขาจะถูกส่งตัวต่อไปยังสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองหรือตม.เพื่อทำการผลักดันส่งกลับประเทศต้นทาง และที่สำคัญกว่านั้นคือ พวกเขาจะถูกขึ้นบัญชีดำ blacklist ห้ามไม่ให้เดินทางกลับเข้ามาในประเทศไทยอีกเป็นระยะเวลาที่กำหนด อย่างเช่น ถ้าอยู่เกินกำหนดไม่ถึง 1 ปี ก็อาจจะโดนแบน 5 ปี แต่ถ้าอยู่เกิน 1 ปีขึ้นไปอาจจะโดนแบนถึง 10 ปีเลยทีเดียว ดังนั้นมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆ แค่จ่ายเงินแล้วจบ แต่หมายถึงการหมดอนาคตที่จะกลับมาทำงานในไทยอย่างถูกกฎหมายไปอีกนานเลย นี่ก็คือสถานการณ์ชายแดนทั้งหมดที่ต้องตามติดอย่างใกล้ชิด เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปเราจะนำมาอัปเดตให้ฟังอย่างต่อเนื่อง กดไลค์แล้วก็กดกระดิ่งช่องเราเพื่อไม่พลาดข่าวต่อไป เราสองคนทันและมีนสวัสดีครับ